สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพามาเที่ยวที่สามเหลี่ยมคำแขวงบ่อแก้วสปป.ลาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าที่นี่มันมีอะไรบ้างนะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นประมาณ6 โมงเย็น6 โมงเย็นนะฮะ6 โมงแล้ว7 โมงนั่นแหละ6:45แล้ว กล้องของผมมันสั่นนะภาพมันจะเบลอๆนิดนึงฮะเพราะว่าผมเปิดโหมดกันสั่นแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ถ้าในที่แสงน้อยมันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเป็นยังไงก็ดูกันนะฮะ อาคารที่สร้างใหม่เยอะนะที่เนี่ย อาคารที่กำลังก่อสร้างใหม่นะ อ๋อเดี๋ยวเราจะเข้าไปประตูด้านนี้นะฮะ อยู่อีกด้านล่างหนึ่งจะเป็นประตูที่เขาเขียนว่าไชน่าทาวน์นะหรือว่าทางเรนเจ ผมก็ไม่รู้มันแปลว่าอะไรนะ แถวนี้ เส้นนี้จะเป็นทางซอยนะฮะ มันจะเป็นไปเลนหนึ่งแล้วก็กลับเลนหนึ่งนะอย่างนี้ ที่นี่ก็จะมี ร้านขายเค้ก ร้านสปาร้านตัดผม อะไรก็มีนะครับเยอะแยะไปหมดเลย ร้านคอมพิวเตอร์ ร้านอาหารแบบนี้เป็นต้น ที่เนี่ย โรงหนังก็มีนะครับที่เนี่ย ด้านหน้าเราจะเป็นโรงหนังนะ แต่ก็ไม่เคยมาดูนะโรงหนังเนี่ยยังไง ขับรถที่นี่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะเพราะว่าเขา เปิดไฟเลี้ยวก็เลี้ยวเลยคนที่เนี่ยคนจีนที่เนี่ย เปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เลี้ยวเลยเขาไม่ดูรถอะไรเลย โอ้โหสาวเยอะจัง อันนี้ก็จะเป็นร้านขายโทรศัพท์นะที่อยู่ขวามือ ในตรงที่เราจะเลี้ยวอ่ะสี่แยกสามแยกเราต้องดูรถดีๆ ไม่งั้นนะเกิดอุบัติเหตุแน่เลย แถวนี้ตึกไม่ค่อยจะมีนะอีกต้องเลี้ยวขวาขึ้นไปอีกนิดนึงประมาณ20 เมตรอะไรนี่ก็จะเห็น ภาพสั่นมากเลย แท็กซี่ก็เยอะนะที่เนี่ย เขาจะ ประดับประดาไฟสีนะฮะ ปรับแต่งไฟสีนะฮะประดับประดาก็คือปรับแต่งไฟสีตั้งแต่วันคริสต์มาสอะ ตอนนี้ก็ปีใหม่แล้วเขายังไม่ออกเลย หรือว่าเขาจะใส่แบบนี้ตลอดไปก็ไม่รู้นะ ก็สวยงามดีนะฮะ โตสีทอง สีทองด้านซ้ายมือมันคืออะไรวะ เห็นตลอดนะแต่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร ถนนเส้นที่เราเดินไปอยู่เนี่ย ขี่รถไปอยู่เนี่ย มันจะเป็น ก็เขาจะใส่ชื่อว่าถนนมิตรภาพนะฮะ ส่วนด้านหน้าของเราก็จะเป็นโรงแรมดอกงิ้วคำ ประมาณนี้ ถ้าจำไม่ผิด เป็นของโรงแรมของคาสิโนอะ แถวด้าน น่าจะเป็นวัดมั้ง ด้านซ้ายมืออะ ตัวที่เขาเปิดไฟสีทองนั่นน่ะ สีเหลืองสีทองนั่นน่ะ ตัวนี้จะเป็นไชน่าทาวน์นะฮะ ก็คือเป็นประตูอีกด้านหนึ่งที่มาจากคาสิโนนะ อันนี้จะเป็นไชน่าทาวน์ ดูดิ เขาเปิดไฟสีอะ หรือว่าเขาเขียนว่าตลาดจีนนะ ภาษาลาว สวยงามมาก เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไป ตอนนี้ผมโฟกัสหน้าจอนะฮะ โฟกัสไม่ให้มันสั่น แต่ภาพมันจะมืดลงนะ ผมก็เลยไม่โฟกัสดีกว่า ผมล็อกโฟกัสไว้อะ ตอนนี้ผมไม่โฟกัสนะฮะ ไม่อะไร ล็อกมันอะ ล็อกให้มันโฟกัสแบบ ไม่ให้มันโฟกัสออโต้อะ แต่ภาพมันจะมืดลง ผมก็เลยปล่อยมันเลย อันนี้จะเป็นคาสิโนนะฮะ คาสิโนโต๊ะที่เขาชอบมาเล่นไพ่ ตัวใหม่ยังสร้างไม่เสร็จนะ สูงประมาณ 20 ชั้นนะ ตัวใหม่ อันนี้จะเป็นตัวเก่านะ สองชั้นเอง ด้านหน้านี่ก็จะมีไฟแดง ไฟจราจรนะ ไฟแดงไฟเขียวนะฮะ แต่ตอนนี้เขาปิดนะ เพราะว่าเขาปิดโควิด มันก็เลย รถมันก็ไม่เยอะ เขาก็เลยปิด แล้วก็ไม่มีคนมาเฝ้ามาดูแบบเนี้ย ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นทางด้านหน้าของคาสิโนนะ ถนนเส้นนี้ก็จะไปสองเลนมาสองเลนแบบนี้ก็เป็นถนนสี่เลน นี่ไง คาสิโนนะ นั่นตัวใหม่นะ ตัวสูงๆที่ด้านหลังอะ คือทำยังไม่เสร็จ ภาพสั่น ตอนนี้ก็เราอยู่ด้านหน้านะ ตรงสี่แยกนั้นจะมีตลาดลาวอยู่ด้วยนะ แต่ตอนนี้เขาปิดโควิด เขาไม่ได้มาขายนะ ขายดิบขายดีมากเลย พวกที่เขามาขายอะ จะเป็นผักสดแบบนั้นบ้าง ผักสดแล้วก็อาหารสุก อะไรแบบนี้ เฟอ ก๋วยเตี๋ยว ข้าวซอย อะไรก็มีนะฮะ เนี่ยตัวที่เราเห็นอยู่ตอนนี้มันก็คือเป็นทางรันโกจี้นะฮะ เป็นอีกตึกหนึ่งอีกโซนหนึ่งครับ ตอนนี้ก็จะมีตึกเยอะมาก ที่เขาสร้าง แถวนี้จะเป็นฐานรันโกจี้ทั้งหมดนะ แถวทางด้านขวามือทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นหอพักพนักงานของ บริษัทดอกงิ้วคำก็คือคาสิโนนั่นแหละ นะฮะ ทางรันโกจี้ มีตึกเยอะนะทางรันโกจี้ แท็กซี่ก็มีจะเป็นแท็กซี่ของคนจีนนะฮะของคาสิโนนั่นแหละ เดี๋ยวเราขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ